สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเจอจ้ะ เนี่ยป่าสนจ้ะเยอะมาก แต่ว่ามีหนามเนาะ หนามบักเล็บแมวหลายจ้ะ นี่ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ชอบคลิปนี้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เข้ามารับชมนะ เจออีกแล้วจ้ะ นี่ เห็นบ่คะ นี่ เด้อจ้ะ อุ้ย เสียดายเด้ แม่มเอ้ย รอจักหน่อยเด้อ เด้อ รอก่อนเด้อแม่มเด้อ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆ นี่ นี่ อีกดอกหนึ่ง ถ้าในป่ามันสิขายาวเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวย สามดอกสวยๆ ค่ะ นู่นอีกดอกหนึ่ง สี่ดอก นี่ สี่ดอกจ้า เอา มารุ่นนั่น โอ้ย เอา บ่เอาแล้ว เหี่ยว เน่าแล้ว นู่นกับแม่น เหี่ยวหมดเลย เฮ้ยค่ะ โอ้ย มีแต่เน่าๆ แล้ว โอ้ย นี่เชิงแก่แล้วไป เอาได้บ่ โอ้ย อุ้ย เฒ่าแล้ว นี่ ตัวนี้ได้อยู่ โอ้ย ขา โอ้ย เสียดายเด้ อ๋อ บ่เอาละ เป็นฟองน้ำแล้วค่ะ อุ้ย แต่ขาเอาได้อยู่ อ๋อ เอาได้ เอาได้ ขาก็เอา ขาก็เอาพี่น้อง เก็บหลาย เนี่ย สวยคือเก่าค่ะ สวยคือเก่าเด้อ มาค่ะ มาหาเห็ดนำกันจ้ะ เพื่อนๆ เมืองไทยเนาะค่ะ โอเคจ้ะ ขอไปใส่ตะกร้าก่อนนะคะ นี่จ้ะ โอ้ย สวยขนาด ปาดนี่ ดอกนี่เก็บบ่เห็นจ้ะ เพิ่นอยู่กลางแดดคือลือ ขาเอาได้อยู่ ปาด ปาดติโท ดู ตัดฟองน้ำเอาค่ะเพื่อนๆ ข่อยก็สิเอาไปทางอย่างซี่ละ อันนี้ก็แพ้พี่บ่เอาดอกจ้ะ ปาด ดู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  ขาเห็ดฝรั่ง เห็ดผึ้ง ใหญ่ยาว เอ้ย เต็มตะกร้าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ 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 อุ้ย นั่น ว้าย ต้องหาเบิ่งดีๆ ค่ะ อยู่ใต้อันหญ้าคาค่ะ เพื่อนๆ เบิ่ง ปาด โอ้ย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  สะออน มองบ่ค่อยเห็นมันอยู่ตามแดดจ้ะ ส่องแดดส่องค่ะ ไป ไปต่อจ้า ได้บ่นะ นี่ โอ้ย บ่ต้องออกไปใส่แล้วค่ะ โอ้ย เสียดายเด้ ผึ้ง ผึ้งเนยจ้ะ เด้อ ผึ้งเนยแก่แล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สวยสวย มาเด้อค่ะเด้อ ช่วยเก็บกัน เต็มตะกร้าคือเก่าจ้า คนมาหาป่าแตกสดๆ โอ้ยเนาะ ไปจ้ะ ไปไปไป เฝ้าเก็บเบาๆ เด้อ ไปจ้ะ โอ้ย เต็มตาเก่า โอ้ย เน่า เน่าแล้วบ่ เต็มตาอีกพี่น้อง อุ้ย ขอไป ปาด สวย สวย อีกดอกหนึ่ง สวยค่ะ สวย ไปตัดฟองน้ำออกค่ะ มีสองคนเข้ามาอีกแล้ว นี่อีกดอก โอ้ย ดอกงามๆ เนาะ ดู กลับไปบ้านไปตัดขาอีกแล้วบ่ ไปต่อจ้ะค่ะ ต่อค่ะ โอ้ย ขาใหญ่มากเลย ขากวาง ดอกนี้เอาได้บ่ เอาขาไปกิน อึ๊บ โอ้ย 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 ดูพี่น้อง โคตรฝรั่ง โคตรเห็ดฝรั่งเด้อ ดู อุ้ย นั่น เต็มไม้เต็มมือ ที่ตัดเอาแต่ขาเขา เห็นไหม ใหญ่ไหม ใหญ่สะใจดีดู เต็มจอเลยเด้อ มา มาด้วยกัน นี่ ใหญ่ดีจนคักกิน คนเขาก็หาทั้งนั้นคือ โอ้ย ดอกเบลอ โอ้ย คักกินเนาะ เบลอเลย ไป ไปกันต่อจ้ะ เดี๋ยวไปตัดขาอันนี้ออก ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้ย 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 ยิ่งกลับยิ่งหมาน โอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด โอ้ แม่สัน แม่มีดหายซะอีก โอ้ย ลุงเอาตะกร้ามาอีกจักใบเนาะ โอ้ย เสียดาย คิดแล้วว่าต้องหมาน เอ้า มาขา เอ๊ะ ได้อยู่ ตัดเอาไปเลยนี่ นี่เด้อจ้ะ ตัดให้ดูละ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่ง สำหรับตัดคลิปเห็ด หมานคือเก่าเด้อจ้ะเด้อนี่ โอ้ย หมานแท้ๆ เนาะ โอ้ย นั่น น้ำก็ตำมือก็เอ้ย อุ้ย หัวก็งาม แต่ว่ามันโฟ บ่เอาดอก ขาได้เอาได้ไหม อุ้ย ขาได้เอาได้ นี่ ตัดไปพอมันใหญ่โพด มันเหลืองดา โอ้ย โอ้ย เต็มแล้ว ดู ขาอย่างงามโคตรฝรั่งเห็ด โคตรพ่อโคตรแม่ฝรั่ง ขออภัยด้วยที่พูดอย่างนั้นเนี่ย โอ้ย นี่ เอาบ่ได้ เฝ้า ดิสะ ปิดค่ะ ปิด ปิดเอาไว้ เสียดายเด้ นี่ พอ ไป ไป ฝุ่นละ โอ้ย เอ๊ะ ดอกนึงเต็มตะกร้าจะทำไง ฮะ เพื่อนๆ ฉันเต็มตะกร้าแล้วฉันจะทำไง นี่จ้ะ มีบ่เพื่อนมัน มีหมู่ดอกนึงมันต้องมีคู่ แต่ว่าเราหาบ่เจอเขานั่นละ นู่นไง นี่จ้ะ คู่เขา โอ้ย โอ้ย ขาคืองามแต่ โอ้ย นี่ สุดยอด โอ้ย นี่ดอกนึง โอ้ย สุดเหยียบ แฝด เอาไปเลยแหละ เพราะมันอยู่ติดกัน นี่ งามขนาดเจ้า ลำ สุดยอด สุดยอดวันนี้ หมาน หมานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอีกบ่ บ่ได้เข้ามาตอนนั้น เริ่มคันขานิดๆ แต่ก็โอเค นี่ค่ะ แป๊บนึงค่ะ เห็ดอะไรเอ่ยเนี่ย ขายาวจัง อุ้ย อยู่ใต้เงอะไม้ บ่มีไผเห็น <laughs> งามงามไหม ว้าย เฮ้ย ดู เดินไปแล้วเนาะ อุ้ย งามคัก งามคัก ไปไป นี่ค่ะ ยิ่งเจอยิ่งเจอเห็ด พ่อใหญ่ก็เล่งเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ มาอีกแล้วได้ดอกหนึ่ง เดินกลับจ้ะ เต็มตะกร้าแล้ว เอาไปบ่ได้ดอก เอาไป นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินหากลับตรงแป๊บนึงเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เห็ดปีนี้หมานคักเด้ โอ้ย เสียดายเนาะ ไอ้แหม่มเอ้ย มาเด้อ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเด้อ ถ้าคนบ่เยอะ คลิปนี้ก็ขอปิดไว้เท่านี้จ้ะ นี่ดอกนี้สุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ไป ได้สี่ดอกจ้าเพื่อนจ้า สี่ดอกมีอีกบ่ โอเค ฝนตกอาทิตย์หน้าก็มาอีกเนาะค่ะเนาะ ชอบคลิปนี้ก็นำกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย